สวัสดีค่ะ เรามาฟังนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านกันดีกว่านะคะ เรื่องราวที่ฉันจะนำมาเล่ามันเกิดขึ้นตอนฉันอายุแค่ 28 ปีเองค่ะ แค่ 28 ปีเองนะคะ ยังไม่แก่ใช่ไหมเอ่ย ใครชอบสาวใหญ่ ก็มาติดตามรับฟังเรื่องราวของฉันได้เลยนะคะ ฉันปัจจุบันก็มีอายุ 33 ปีค่ะ เป็นสาวใหญ่วัยกลางคนแล้ว แต่ฉันจะขอเล่าเรื่องในอดีตให้ฟังนะคะ ก่อนที่ฉันจะมาถึงวัย 33 ปีนี่ ฉันทำอะไรบ้าง ในระหว่างอายุ 28 ปี ในช่วงนั้น การใช้ชีวิตของฉัน มันช่างเด็ด แล้วก็เล่าร้อน ไปมาแรงสุดๆเลยก็ว่าได้ เพราะฉันตั้งใจว่าก่อนจะเข้าเลข 3 ฉันต้องเที่ยวหรือทำอะไรก็ได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ในตอนนั้น ฉันไฟแรงมากค่ะ แม้แต่เพื่อนผู้หญิงเหมือนกันด้วยกับฉันยังสู้ฉันไม่ได้เลย เพราะฉันเป็นคนที่หน้าตาดี ทั้งอีกอย่างหุ่นของฉันก็ได้เปรียบเพื่อนซะงั้น โดยเฉพาะส่วนล่างของฉัน ส่วนสะโพกงอนเหมือนไซส์เอสเลยค่ะ ในช่วงนั้นฉันพักอาศัยอยู่กับลุงกับป้า และฉันเองก็มีความมั่นใจสูงซะเหลือเกิน เมื่อฉันได้อยู่กับลุงกับป้า เพราะว่าป้าของฉันนั้นเลี้ยงดูฉันเหมือนลูกแท้ๆของตัวเองเลยค่ะ ฉันเองก็ปลื้มใจที่สุดที่คุณป้าของฉันได้เลี้ยงดูฉันมาตั้งแต่เด็ก และรักดูแลสงวนเนื้อสงวนตัวของฉันเหมือนลูกแท้ๆ ฉันรักป้าของฉันที่สุดเลยค่ะ ป้าของฉันนั้นช่วงนั้นก็มีอายุประมาณ 45 ปีได้ค่ะ ฉันเองก็คิดสงสัยเหมือนกันว่าทำไมป้าของฉันนั้นถึงได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวมากซะเหลือเกิน ทั้งๆที่ผู้หญิงด้วยกันล้วนแล้วต้องการความสวยงามทั้งนั้น แต่ป้าของฉันนั้นไม่เหมือนใครเลยค่ะ เลยทำให้คุณลุงของฉันแอบนอกใจคุณป้าอยู่บ่อยๆ บางครั้งคุณลุงก็ออกไปเที่ยวข้างนอกบ้าน บางครั้งก็อยู่บ้าน ในช่วงเวลานั้นฉันก็อยู่บ้านกับป้าอยู่เป็นประจำ เพราะฉันเองยังไม่มีลู่ทางที่จะออกไปไหน งานการของฉัน ก็มีบ้างไม่มีบ้าง ฉันเองก็อยากจะออกไปเที่ยวนะคะ แต่ ฉันก็มองเห็นป้าแล้วฉันก็สงสารป้าฉันเหลือเกิน ฉันอยากจะใช้ชีวิตในช่วงอายุ 28 ปี ให้สมกับวัยที่ร้อนแรงของฉัน แต่ฉันก็ได้แค่คิดทำไม่ได้ค่ะ เพราะเห็นป้าทำงานบ้านอยู่คนเดียว แทบน้ำตาตกใน เพราะไม่เคยเห็นสามีคอยช่วยงานบ้านเลยสักครั้งเดียวค่ะ เมื่อสามีออกไปทำงานนอกบ้าน หรือไปเที่ยวข้างนอก หรือไปทำธุระอะไรต่างๆ คุณป้าของฉันก็มักจะพูดระบายอารมณ์ให้ฉันฟังเสมอ จนฉันรู้ว่า นิสัยของคุณลุงเป็นยังไงค่ะ คุณป้าได้บอกเล่า ให้ฉันฟังมาโดยตลอด ฉัน ใช้วัยในอายุ 28 ปีได้พิสูจน์ให้คุณป้าได้เห็น ฉันเองก็อยากจะลองใจคุณลุงของฉันเหมือนกัน ในเมื่อคุณลุงก็อายุไม่แตกต่างกันจากป้าของฉันสักเท่าไหร่เลย คุณลุงของฉันก็มีอายุแค่ 46 ปีเองค่ะ ห่างกันแค่ปีเดียวกับป้าของฉัน แต่ฉันนี่สิคะ ด้วยวัยที่ฉันอยากรู้อยากลองในเรื่องของผู้ใหญ่ ตอนนั้นคุณป้าของฉันบอกให้ฉันเฝ้าบ้าน รอสามีของตัวเองกลับมา ฉันเองก็รับปากป้าค่ะ เพราะฉันมีหน้าที่คอยช่วยป้าอยู่แล้ว ในเรื่องต่างๆ ไม่ใช่ว่าแค่ช่วยนะคะ เป็นเพื่อนป้าก็ยังได้เลยค่ะ ฉันช่วยป้ามาโดยตลอด เผอิญว่าวันนั้นคุณลุงก็กลับมาบ้าน ในระหว่างที่คุณป้าของฉันออกไปทำธุระข้างนอก ฉันเองก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าวันนี้ทำไมคุณลุงกลับมาบ้านเร็วจังเลย หรือว่าคุณลุงจะมาแอบดูคุณป้าในระหว่างที่ สามีไม่อยู่ น่าจะเป็นไปได้ ฉันคอยคิดเองเออเองเสมอมาในระหว่างที่คุณลุงกับคุณป้า มาที่บ้านสวนทางกันทุกครั้ง อาจจะเป็นไปได้ เมื่อฉันคิดแล้ว คุณลุงก็เดินกระแห้มคอเข้ามาภายในบ้าน ในระหว่างที่คุณป้าของฉันยังไม่กลับมาบ้านเลยค่ะ เมื่อคุณลุงกระแห้มคอเดินเข้ามาภายในบ้าน ฉันเองก็ตกใจใหญ่ เพราะฉันคิดไม่ถึงเลยว่าคุณลุงจะกลับมาบ้านเร็วสักขนาดนี้ ฉันกำลังล้างถ้วยล้างชาม ขัดหม้อและนึ่งข้าวไว้รอคุณป้าของฉัน ฉันทำงานอย่างตั้งใจมาก และฉันก็คิดว่าถ้าฉันทำงานบ้านส่วนตรงนี้เสร็จ ฉันก็จะไปข้างนอกเหมือนกัน แต่แล้วก็ไม่ทันซะงั้นค่ะ พ่อลุงของฉันได้เดินเข้ามาภายในบ้านแล้ว ฉันเองก็ได้แต่รับหน้ารอคุณป้าของฉันนั่นแหละค่ะ ฉันได้พูดคุยกับคุณลุงของฉันไปสักพักหนึ่ง จู่ๆคุณลุงก็ได้เดินเข้ามาหาฉัน ตรงที่ซิงค์ล้างจาน พอดีค่ะ ฉันยืนตัวแข็งทื่อ และหันหลังให้กับคุณลุง ส่วนคุณลุงก็พูดไปทางโน้มน้าวให้ตัวเองถูกและดูดีอยู่ตลอดเวลา คุณลุงชอบแซวฉันค่ะ ว่าฉันเป็นคนที่ขยัน และชอบช่วยเหลือคุณป้าทุกอย่าง ทั้งๆที่ฉันนั้นก็อยู่ในวัยสาวที่ร้อนแรง น่าจะออกไปเที่ยวด้วยซ้ำ คุณลุงแอบแซวฉันอยู่แบบนี้เป็นประจำค่ะ ทั้งๆที่ในใจของฉัน ก็ตั้งใจแล้วว่าถ้าทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันก็จะออกไปข้างนอก ไปเปิดหูเปิดตา ฉันบ้าง ฉันก็คิดไว้ในใจอยู่แบบนี้เสมอ แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าคุณลุงจะคิดกับฉันยังไงค่ะ รู้แต่ว่าตอนนี้คุณลุงได้เดินขยับเข้ามาหาฉัน ทีละก้าว ทีละก้าว ใกล้ชิดเข้าหาฉันเรื่อยๆ จนประชันชิดที่ตัวฉันที่ซิงค์ล้างจาน ฉันเองก็เกรงไปหมด และอยากจะต่อว่าด่าทอคุณลุงเหมือนกัน ว่าอย่ามาเข้าใกล้ฉันมาก ฉันเกรงใจคุณป้า แต่คุณลุงของฉันเองก็ไม่ยอมฟังฉันค่ะ ฉันเองก็หมดคำที่จะบรรยาย และหมดคำที่จะพูดกับลุงในตอนนั้นค่ะ ฉัน ตัดสินใจหันหน้ามาหาคุณลุง และ สบตาคุณลุงในครั้งนั้น ฉันเองก็ตื่นเต้น หัวใจของฉันเต้นตุบตับตุบตับ เหมือนมันจะแรงขึ้นแรงขึ้น ฉันเอง รู้สึกว่าจะมองไปทางไหนก็เป็นทางตันซะงั้นค่ะ เพราะคุณลุงของฉันปิดไว้หมดแล้ว เมื่อคุณลุงเดินเข้ามาจู่ๆคุณลุงก็ได้ยื่นมือคว้าไปหยิบถ้วยชามที่ฉันล้างไว้อยู่ทางด้านหลังของฉัน คุณลุงเนี่ยจะหยิบอะไรจะเอาอะไรก็ไม่บอกฉัน ล่อให้ฉันตื่นเต้นอยู่ได้ ฉันคิดอยู่ในใจตลอดเวลาเมื่อคุณลุงมาใกล้ชิดฉันแบบนี้ ฉันคิดแค่นี้แต่คุณลุงอาจจะคิดไปไกลกับฉันมากกว่านี้ก็ได้ ฉันเอง ก็ได้แต่ยืนเก้อและมองหน้าคุณลุง เมื่อคุณลุงได้เอื้อมหยิบถ้วยชามจากข้างหลังฉัน แต่ดูที่ลำตัวของฉันกับคุณลุงแล้ว มันเหมือนจะปะทะกันซะมากกว่า เฮ้ย ฉันละถอนหายใจเข้า หายใจออกแรงๆ จนกว่าคุณลุงได้ถอยตัวออกไป ฉันเมื่อเห็นคุณลุงได้ก้าวเดินถอยหลังออกไปจากฉันแล้ว ฉันหายใจโล่งเลยทันทีค่ะ ฉันคิดไม่ถึงเลยว่าคุณลุงจะกล้าเข้ามาใกล้ตัวฉันขนาดนี้ ในเมื่อมันไม่มีเรื่องอะไร ฉันก็สบายใจ แต่ฉันอยู่ๆไปและสงสัยในตัวของคุณลุงของฉันว่ากำลังคิดอะไรกันแน่ ในเมื่อวันนี้มันผ่านไปแล้ว แต่วันข้างหน้าก็ยังมีอีก คุณลุงของฉันก็ได้ทำอยู่แบบนี้บ่อยๆครั้ง จนฉันเริ่มที่จะใจอ่อนให้กับคุณลุงไปซะงั้น เพราะคุณลุงเองเหมือนจะยั่วตายั่วใจฉันเหลือเกิน ที่สำคัญหน้าอกแผ่นหนาใหญ่กว้างของคุณลุง และกล้ามแขนเป็นมัดๆ ทั้งคุณลุงเอง เวลาได้เข้ามาใกล้ชิดฉันทีไร ฉันรู้สึกว่าคุณลุง เหมือนจะดูดกินเลือดกินเนื้อฉันได้สักขนาดนั้น ฉันทำใจแล้วค่ะ ในเมื่อฉันยังได้อยู่กับป้าของฉันอยู่ ฉันรักป้าจนฉันไม่อยากจะไปไหนเลย ฉันยอมป้ากับยอมคุณลุงของฉันได้ทุกอย่างค่ะ เมื่อวันเวลาผ่านไป ฉันรู้สึกว่าฉันมีความผูกพันมากกับลุงและก็ป้าของฉัน แต่ฉันเองก็ไม่รู้หรอกว่า คุณลุงของฉันมีความผูกพันกับฉันมากขนาดไหน เพราะว่าคุณลุงของฉันก็เหมือนพ่อแท้ๆของฉันคนคนหนึ่งเหมือนกัน ฉันนับถือแก มากกว่ายิ่งกว่าเป็นลุงของฉันซะอีก เมื่อคุณลุงเดินถอยหลังกลับไป ฉันก็ รีบเช็ดเหงื่อตัวเอง ที่มีเหงื่อไหลไคลย้อยออกมา จนตัวฉัน มีเหงื่อซึมเปียกไปหมด ฉันเองก็คิดรักลุงเหมือนกันนะคะ เพราะลุงของฉันเป็นคนดี และใจดีมากๆค่ะ ถึงแม้ว่าคุณลุงของฉันจะออกไปเที่ยวข้างนอกบ่อยๆ หรือไปทำธุระอะไรบ่อยๆ แต่ฉันก็รู้อยู่แก่ใจดีว่า ผู้ชายต้องการหาความสุขให้ตัวเองอยู่แล้ว เพราะ ฉันเข้าใจคุณลุงของฉันดีค่ะ แต่คุณป้าของฉันนี่สิคะ จะรู้ไหมว่าคุณลุง ก็รักสวยรักงามเหมือนกัน จบแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามผลงาน กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนิยายเรื่องสั้น เรื่องใหม่ๆภายในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ